ในโอกาสขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2569 ผมในนามผู้บริหารโรงพยาบาลน่าน ขอส่งความปรารถนาดี และขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ทุ่มเท เสียสละ และปฏิบัติหน้าที่ดูแลประชาชนอย่างเต็มความสามารถตลอดปีที่ผ่านมา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยดลบันดาลให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขความเจริญ และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ร่วมกันพัฒนาโรงพยาบาลน่านให้ก้าวหน้าและเป็นที่พึ่งของประชาชนตลอดไป สวัสดีปีใหม่ 2569 ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ พี่น้องเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลน่านทุกท่านครับ ผมขออวยพรปีใหม่ ปีมะเมีย ปีม้าในปีนี้นะครับ ด้วยคำว่า horse ที่แปลว่าม้า HORSE H คือ health and happiness ขอให้ทุกท่านแข็งแรงประดุจม้าศึก แล้วก็มีความสุข ส่งเสียงฮิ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 เหมือนเสียงม้าตลอดทั้งปีนะครับ O Opportunity ขอให้ทุกท่านประสบแต่โอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตตลอดทั้งปีนี้และตลอดไปครับ R Resilience ขอให้มีพลังกายพลังใจมีสติ เพื่อรอรับสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่ดีหรือไม่ดี S Success ขอให้ทุกท่านมีความสำเร็จทั้งในชีวิตส่วนตัวและชีวิตการทำงาน E Energy ขอให้ทุกท่านมีพลังกายพลังใจต่อสู้ไปกับชีวิตและการทำงาน ในปี 2569 นี้ ขอให้ท่านควบม้าของท่านไปสู่ความสุขและความสำเร็จทุกก้าวย่างครับ
สวัสดีค่ะ พี่นายนะคะ อีก 9 วันจะถึงวันปีใหม่ปี 2569 พี่นายขอให้ทุกคนในครอบครัวโรงพยาบาลน่าน มีความสุขพบเจอแต่สิ่งดี สุขสมหวังสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ แล้วก็ในโอกาสที่ผ่านมาเนี่ย พวกเราชาวโรงพยาบาลเนี่ยได้ทำงานทำคุณงามความดีบำเพ็ญประโยชน์เพื่อคนไข้ในการดูแลสุขภาพคนอื่น ก็ขอให้ดลบันดาลให้พวกเราทุกคนพบเจอแต่ความปลอดภัย แล้วก็มีพลังกายพลังใจการสร้างสรรค์สิ่งดีๆต่อไป Happy New Year ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอส่งความปรารถนาดีให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลน่านทุกคนนะคะ ขอขอบคุณที่ร่วมช่วยกันในปีที่ผ่านมา ซึ่งอาจจะสาหัสสากรรจ์ แต่ว่าในปีใหม่ปี 2569 นี้ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ และเป็นแรงผลักดันให้กับโรงพยาบาลน่านต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่สู่ปีม้าทอง ขอให้ชาวโรงพยาบาลน่านทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง มีความสุขในการทำงาน ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่พี่ๆน้องๆ ชาวโรงพยาบาลน่านทุกท่านค่ะ ตลอดปีที่ผ่านมาต้องขอขอบคุณค่ะทุกๆท่านที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ดูแลผู้ป่วย และทำให้โรงพยาบาลน่านเป็นที่พึ่งพาของชุมชนค่ะ ค่ะ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีกำลังใจ และเดินไปด้วยกันเพื่อให้ดูแลคนจังหวัดน่าน เป็นโรงพยาบาลน่าน โรงพยาบาลในดวงใจของทุกคนค่ะ
ขอให้ปีใหม่ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆท่านชาวโรงพยาบาลน่านนะคะ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แล้วก็คุณงามความดีของชาวโรงพยาบาลน่านทุกท่านที่พวกเราได้สร้างกันมานะคะ ก็ขอจงดลบันดาลให้ทุกท่าน แล้วก็ครอบครัว แล้วก็บุคคลอันเป็นที่รักของทุกๆท่านนะคะ ก็จงมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แล้วก็คิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาอย่างง่ายดายนะคะ แล้วก็ขอให้มีโชค มีลาภ มีกินมีใช้ตลอดไปนะคะ
สวัสดีครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ก็อยากให้พวกเราทิ้งความทุกข์ความโศกเศร้าของพวกเราในปี 2568 ที่เกิดจากวิกฤตมหาอุทกภัย ที่เกิดจากภาวะโลกรวน ทำให้พวกเราสูญเสียทรัพย์สินสิ่งของต่างๆ ไปมากมาย ก็อยากให้ถือเป็นโอกาสครับ โอกาสที่ชำระล้างสิ่งเก่าๆ ที่ไม่ดีออกไป แล้วก็ใช้โอกาสเนี้ยเป็นโอกาสใหม่ที่พัฒนาตนเอง ครอบครัว พัฒนาองค์กรที่เราอยู่ให้ดียิ่งๆ ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีเก่า 2568 นะคะ และเราพร้อมจะรับกับปีใหม่ 2569 ขอพลังอันแสนวิเศษ พรวิเศษใดๆ จงเกิดกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลน่านทุกท่านนะคะ